ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ ฝ่าวิถีเซียนยุทธบทที่ หกสิบหก ทรัพยากรของสำนักยุทธ ในตอนนั้นเอง เบื้องหน้าของหลินหมิงพลันปรากฏกอเปลวไฟลุกโชนขึ้นมาวูบหนึ่ง หืม ยันส่งสารหรือ ภายในหนึ่งเคอสิบห้านาทีจะมาเจอกันที่ลานประลองของสำนักยุทธเจ็ดประสาน ทางสำนักจะทำการจัดสรรทรัพยากรให้แก่ศิษย์ตามอันดับที่ทำได้ในการจัดอันดับ ทรัพยากรของสำนักยุทธ หัวใจของหลินหมิงเปี่ยมไปด้วยความยินดี เขารีบสะพายทวนยาวไว้บนหลังและทะยานลงจากภูเขาด้วยความเร็วสูงสุดเท่าที่จะทำได้ แม้เขาจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเต็มพิกัด ทว่าเขาก็ยังช้ากว่าปกติถึงสามส่วน เนื่องจากต้องแบกทวนที่หนักอึ้งไว้บนหลัง หากเป็นเมื่อก่อนเขาคงกระโดดไปตามกิ่งไม้ด้วยความคล่องแคล่วและรุนแรง ทว่ายามนี้เขาทำได้เพียงวิ่งลุยผ่านพงหญ้าที่สูงระดับเข่า ทุกย่างก้าวบดขยี้พันไม้เบื้องล่างขณะที่แบกทวนยักษ์ไว้บนหลัง ทว่าสิ่งนี้หาได้ทำให้หลินหมิงลำบากใจไม่ ในทางกลับกันเขากลับยิ่งตื่นเต้น การแบกทวนที่หนักขนาดนี้ก็นับเป็นรูปแบบหนึ่งของการฝึกฝนเช่นกัน หลังจากผ่านไปหนึ่งเคอหลินหมิงก็มาถึงลานประลองของสำนักยุทธเจ็ดประสาน ครูฝึกหงซีมาถึงที่นั่นนานแล้ว และศิษย์ใหม่ของตำหนักพสุธาทั้ง ยี่สิบ คนส่วนใหญ่ก็มากันพร้อมหน้า เมื่อเห็นหลินหมิงมาถึง หงซีก็ยกมือขึ้นแล้วโยนแผ่นหยกชิ้นหนึ่งให้เขา รายละเอียดของทรัพยากรอยู่ในนั้น ลองดูเอาเอง ขอรับครูฝึก หลินหมิงส่งพลังวิญญาณเข้าไปในแผ่นหยกภายในนั้นคือแผนที่รายละเอียดของสำนักยุทธเจ็ดประสาน และส่วนของสถานที่ตั้งทรัพยากรต่างๆถูกระบุไว้อย่างชัดเจน ภายในแสงสว่างที่ฉายออกมาจากแผ่นหยกคือค่ายกลสังหารที่เหล่านักสู้ใช้ในการฝึกปรือประกอบด้วย หอทหารทองคำ ตรอกหุ่นไม้ ถ้ำลาวา ล่าศิลา น้ำตกสนามแข็ง อุโมงค์วายุคลั่ง และหุบเขาอัศนี ทั้งเจ็ดแห่งนี้เป็นที่รู้จักในนามเจ็ดค่ายกลสังหารธาตุหลัก ได้แก่ทอง ไม้ น้ำ ไฟ ดิน สายฟ้า และลม ค่ายกลสังหารทั้งเจ็ดนี้เปิดใช้งานตลอดทั้งปี และพวกมันสูบกินหินธาตุแท้ในปริมาณมหาศาล แม้ค่ายกลจะเปิดใช้งานตลอดเวลา ทว่าพวกมันสามารถรองรับศิษย์ให้เข้าฝึกพร้อมกันได้เพียง สิบสอง คนเท่านั้น สำนักยุทธเจ็ดประสานมีศิษย์มากเกินไป จึงเป็นไปไม่ได้ที่จะปล่อยให้ทุกคนค่าใช้ตามใจชอบ ดังนั้นวิธีเดียวในการจัดสรรเวลาคือ ศิษย์ต้องช่วงชิงมันมาด้วยการตะเกียกตะกายขึ้นไปบนศิลาจัดอันดับ ศิษย์ที่ไม่มีชื่ออยู่บนศิลาจัดอันดับไม่มีสิทธิ์เข้าใช้ และศิษย์ที่มีชื่อจะได้รับการจัดสรรเวลาตามอันดับของตน ตามอันดับของหลินหมิง ในทุกๆเดือนเขาสามารถเข้าฝึกในค่ายกลสังหารใดก็ได้เป็นเวลาสามวัน นอกจากการฝึกในสถานที่เหล่านี้แล้วหลินหมิงยังได้รับสิทธิ์ให้เข้าสู่หอตำราของสำนักยุทธเจ็ดประสานเพื่อเลือกเคล็ดวิชาฝึกปรือระดับมนุษย์ขั้นต่ำหนึ่งวิชาและเคล็ดวิชาต่อสู้ระดับมนุษย์ขั้นต่ำอีกสองวิชาหลินหมิงไม่สามารถนำแผ่นหยกวิชาเหล่านี้ออกไปนอกเขตสำนักยุทธได้ ทว่าเขาสามารถนำพวกมันออกจากหอตำรากลับมายังที่พักของตนเพื่อศึกษาในเวลาส่วนตัวได้ วิชาต่อสู้เคล็ดวิชาฝึกปรือและค่ายกลฝึกฝนสิ่งเหล่านี้คือทรัพยากรที่มีค่าที่สุดที่สำนักยุทธเจ็ดประสานจะมอบให้ได้วิชาต่อสู้ช่วยเพิ่มความสามารถและพลิกแพลงในการต่อสู้เคล็ดวิชาฝึกปรือคือรากฐานของวรยุทธ์ และการได้ฝึกในค่ายกลสังหารจะช่วยเร่งความเร็วในการฝึกปรือทำให้นักสู้บรรลุผลลัพธ์เป็นสองเท่าโดยใช้ความพยายามเพียงครึ่งเดียวศิษย์มากมายมาที่นี่ก็เพื่อทรัพยากรทั้งสามนี้เอง ในบรรดาทรัพยากรทั้งสามสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเคล็ดวิชาฝึกปรือ ทว่าข้ามีเคล็ดวิชาปราณรบกลาหลอยู่แล้ววิชาที่พวกเขามีที่นี่จึงไม่มีความหมายสำหรับข้านักสิ่งที่ข้าต้องการที่สุดตอนนี้คือวิชาต่อสู้และห้องฝึกปรือน่าเสียดายที่ข้าฝึกได้เพียงสามวันต่อเดือนมันไม่เพียงพอเลยข้าต้องไต่อันดับบนศิลาจัดอันดับให้เร็วที่สุด ลินหมิงวางแผนทุกอย่างที่จำเป็นไว้ในหัวก่อนจะถอนพลังวิญญาณออกจากแผ่นหยก หงซีกล่าวขึ้นทุกคนมาครบกันเสียทีตอนนี้พวกเจ้าตามข้ามาเรากำลังจะไปที่หอตำรา หอตำราของสำนักยุทธเจ็ดประสานเป็นอาคารที่แบ่งออกเป็นห้องชั้นนอกและห้องชั้นในมีเพียงศิษย์แกนนำเท่านั้นที่สามารถเข้าถึงห้องชั้นในได้ส่วนห้องชั้นนอกมีไว้สำหรับศิษย์คนอื่นๆห้องชั้นในประกอบด้วยเคล็ดวิชาลับสุดยอดและคู่มือวิชาที่สืบทอดมาจากยอดฝีมือและปราชญ์ของสำนักหุบเขาเจ็ดประสานตำราและแผ่นหยกเหล่านี้ห้ามส่งต่อให้คนนอกเด็ดขาดหากฝ่าฝืนจะมีโทษมหันต์ในยามนี้หลินหมิงทำได้เพียงเข้าสู่ห้องชั้นนอกเท่านั้น แม้เคล็ดวิชาในห้องชั้นนอกจะระดับต่ำกว่าห้องชั้นในหนึ่งขั้น ทว่าพวกมันกลับมีความหลากหลายและจำนวนมากกว่ามากภายในนั้นมีแผ่นหยกนับพันที่ถูกรวบรวมสะสมโดยสำนักหุบเขาเจ็ดประสานมานานกว่าหกร้อยปี ในบางครั้งศิษย์ของสำนักหุบเขาเจ็ดประสานที่ออกไปทำภารกิจอาจเกิดความขัดแย้งกับนักสู้คนอื่นและสังหารพวกเขาลงนักสู้เหล่านั้นมักจะมีแผ่นหยกวิชาติดตัวอยู่แม้วิชาเหล่านี้จะไร้ประโยชน์สำหรับศิษย์สำนักหลัก ทว่าพวกเขาสามารถนำมาขายให้สำนักซึ่งช่วยเพิ่มจำนวนตำราในคลังได้ ทว่าวิชาเหล่านี้ไม่ใช่ฉบับดั้งเดิมของสำนักหุบเขาเจ็ดประสานพวกเขาจึงส่งต่อมายังสำนักยุทธส่วนภูมิภาคเพื่อให้ศิษย์ที่นี่ได้ศึกษา ถึงอย่างนั้นวิชาเหล่านี้ทั้งหมดก็นับว่าล้ำค่าอย่างยิ่งภายในอาณาจักรเทียนอวินในบรรดาศิษย์ใหม่ยี่สิบคนของตำหนักพสุธาหลายคนไม่เคยได้ฝึกเคล็ดวิชาใดๆมาก่อน ดังนั้นเมื่อก้าวเข้ามาในหอตำราชั้นนอกและเห็นตัวเลือกมากมายเช่นนี้หลายคนถึงกับลมหายใจติดขัดและใบหน้าแดงก่ำด้วยความตื่นเต้น เมื่อหลินหมิงมาถึงหอตำราเขาได้ยื่นแผ่นหยกในมือให้แก่อาวุโสผู้ดูแลหอตำราชั้นนอกแผ่นหยกนี้ไม่เพียงแต่บรรจุข้อมูลการจัดสรรทรัพยากรเท่านั้น ทว่ามันยังทำหน้าที่เป็นประวัติข้อมูลและผลการทดสอบของหลินหมิงอีกด้วย อาวุโสผู้ดูแลตรวจสอบแผ่นหยกด้วยพลังวิญญาณก่อนจะกล่าวกับหลินหมิงว่าเข้าไปได้เจ้าสามารถเลือกเคล็ดวิชาฝึกปรือได้หนึ่งอย่างและวิชาต่อสู้สองอย่าง เจ้าสามารถนำแผ่นหยกทั้งสามใบออกไปได้แต่ห้ามนำออกจากเขตสำนักยุทธเจ็ดประสานเด็ดขาดและหากมีคนต้องการแผ่นหยกใบเดียวกันมากเกินไปเจ้าต้องลงชื่อจองไว้และระยะเวลาที่เจ้าจะได้ศึกษาจะขึ้นอยู่กับอันดับของเจ้าบนศิลาจัดอันดับ การคัดลอกแผ่นหยกวิชานั้นทำได้ยากและวุ่นวายยิ่งนักดังนั้นหยกแต่ละใบจึงมีค่าและมีจำกัดวิชาบางอย่างได้รับความนิยมและเป็นที่ต้องการมากกว่าวิชาอื่น หากมีศิษย์คนอื่นเลือกศึกษาเล่มเดียวกันมากเกินไปย่อมเกิดการทับซ้อนเรื่องเวลาและทรัพยากรการจัดคิวการจองจะขึ้นอยู่กับอันดับของแต่ละคนดังนั้นศิษย์อันดับต่ำมักจะไม่เลือกวิชาที่มีชื่อเสียงหรือโดดเด่นเกินไป มิเช่นนั้นพวกเขาแทบจะไม่มีโอกาสได้ถือแผ่นหยกเพื่อศึกษาเลย สำนักยุทธเจ็ดประสานคือที่ที่ความแข็งแกร่งเป็นใหญ่จริงๆที่นี่อันดับคือทุกสิ่งหลินหมิงถอนหายใจด้วยความรู้สึกบางอย่างก่อนจะก้าวเข้าไปในหอตำรา ในเวลานี้มีศิษย์มากมายมาชุมนุมกันอยู่ในหอตำรา ทว่ากลับไม่มีใครส่งเสียงดังออกมาเลยแม้แต่นิดเดียวหากใครตั้งใจฟังให้ดีจะพบว่าศิษย์เหล่านี้ถึงกับกลั้นหายใจเป็นเวลาครึ่งดอกธูปขณะที่พวกเขากำลังจดจ่ออยู่กับการศึกษาเคล็ดวิชาในแผ่นหยกอย่างแน่วแน่ ยอดฝีมือช่างมากมายนักหลินหมิงลอบสูดหายใจเบาๆสำนักยุทธเจ็ดประสานคือแหล่งพยัคฆ์หมอบมังกรซ่อนโดยแท้จู้เหยียนคืออัจฉริยะระดับแนวหน้าที่โดดเด่นที่สุดในเมืองชิงซาง ทว่าที่สำนักยุทธเจ็ดประสานแห่งนี้เขากลับติดอยู่เพียงสามสิบอันดับแรกเท่านั้น หงซีกล่าวว่าเริ่มเลือกได้เลยไม่ต้องรีบร้อนมีเวลาเหลือเฟือจงเลือกอย่างชาญฉลาดแผ่นหยกที่ไม่มีเครื่องหมายคือวิชาและเคล็ดวิชาขั้นพื้นฐานที่สุด ส่วนที่มีเครื่องหมายจะระบุระดับเอาไว้เครื่องหมายสีแดงคือระดับมนุษย์ขั้นต่ำและเครื่องหมายสีม่วงคือระดับมนุษย์ขั้นกลางใกล้กับแผ่นหยกแต่ละใบจะมีบันทึกแสดงจำนวนคนเลือกวิชานั้นอยู่ หากอันดับของเจ้าต่ำเกินไปข้าขอแนะนำว่าอย่าเลือกวิชาที่เป็นที่นิยมมากนักมิเช่นนั้นเมื่อเวลาถูกจัดสรรตามอันดับเจ้าอาจจะแทบไม่มีโอกาสได้เรียนรู้มันเลย ตามกฎของสำนักยุทธระหว่างอันดับที่หนึ่งร้อยถึงสองร้อยพวกเขาสามารถเลือกได้เพียงเคล็ดวิชาฝึกปรือระดับมนุษย์ขั้นต่ำเท่านั้นอันดับของหลินหมิงนับว่าค่อนข้างสูง ดังนั้นเขาจึงสามารถเลือกวิชายอดนิยมได้ ทว่าอย่าว่าแต่ระดับมนุษย์ขั้นต่ำเลยต่อให้เป็นระดับมนุษย์ขั้นสูงหลินหมิงก็ไม่ได้สนใจแม้แต่น้อยแต่ถึงอย่างนั้นเขายังคงต้องทำทีท่าราวกับว่ากำลังมองหาพวกมันอยู่ เขาเริ่มเดินดูไปตามชั้นวางต่างๆใกล้กับวิชาแต่ละอย่างจะมีป้ายชื่อที่ทำจากกระดาษยันซึ่งมีชื่อของศิษย์ที่เลือกวิชานั้นอยู่วิชายอดนิยมมักจะมีชื่ออยู่สี่หรือห้าชื่อ ทว่าวิชาที่ไม่ค่อยนิยมบางครั้งก็ไม่มีชื่ออยู่เลย ช่องว่างระหว่างเคล็ดวิชาฝึกปรือระดับมนุษย์ขั้นต่ำแต่ละอย่างนั้นกว้างมากดังนั้นศิษย์ที่อยู่อันดับเหนือกว่าหนึ่งร้อยจึงได้เรียนรู้วิชาที่เหนือกว่าพวกที่อยู่ต่ำลงไปอย่างมาก หลินหมิงเดินดูอยู่ครู่หนึ่งและพลันหยุดชะงักเมื่อเห็นชื่อของจางชาง วิชาไร้เงา ข้าเดาว่านี่คงเป็นเคล็ดวิชาที่จางชางใช้ฝึกปรือ ทันทีที่หลินหมิงมองไปที่ป้ายชื่อเขาถึงกับตกตะลึงเมื่อเห็นชื่อเจ็ดชื่อจารึกอยู่บนนั้นวิชานี้ช่างได้รับการต้อนรับจากทุกคนจริงๆหลินหมิงส่งพลังวิญญาณเข้าไปในแผ่นหยกและเห็นภาพรวมของวิชานี้ปรากฏขึ้นในใจ วิชาไร้เงาเน้นรุกหนักรับเบาความหนาแน่นและความบริสุทธิ์ของพลังธาตุแท้ของผู้ฝึกจะสูงยิ่งยวดจนถึงขั้นสามารถเปรียบเทียบกับนักสู้ที่อยู่เหนือกว่าหนึ่งขั้นได้ นี่คือหนึ่งในเคล็ดวิชาฝึกปรือระดับมนุษย์ขั้นต่ำที่ดีที่สุดและโดดเด่นที่สุดในบรรดาวิชาระดับเดียวกันและเกือบจะเทียบเท่าระดับมนุษย์ขั้นกลางได้เลยทีเดียว อย่างไรก็ตามวิชานี้ฝึกฝนได้ยากยิ่งและผู้ที่บรรลุขั้นสำเร็จยิ่งใหญ่นั้นมีน้อยมากโปรดพิจารณาเลือกอย่างระมัดระวัง เมื่อเห็นภาพรวมและอ่านเจอว่ามันยากเกินไปจนต้องเตือนให้ระมัดระวังหลินหมิงทำเพียงแค่ยิ้มและหัวเราะในใจบรรดาศิษย์ในตำหนักพสุธาที่อยู่อันดับเหนือกว่าหนึ่งร้อยล้วนเป็นอัจฉริยะ ยิ่งบอกว่าฝึกยากเพียงใดพวกอัจฉริยะที่บ้าบิ่นและทะนงตัวเหล่านั้นก็ยิ่งปรารถนาจะครอบครองมันมากขึ้นเท่านั้นวิชานี้ยังเป็นหนึ่งในวิชาที่ดีที่สุดในระดับของมันมีหรือที่พวกเขาจะไม่ต้องการ ทว่าแน่นอนหลินหมิงหาได้มีความสนใจในวิชานี้ไม่ เขาเดินดูรอบๆต่อไปและเตรียมจะสุ่มเลือกมาสักอย่าง ทว่าฝีเท้าของเขากลับต้องชะงักลงเมื่อเดินมาถึงชั้นวางตำราตรงมุมห้อง วิชาทวนหรือ สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ฝ่าวิถีเซียนยุทธ